สวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยวทริปนี้พี่พลอยจะพาไปเที่ยวซานเปโดรกันนะคะ เมืองนี้จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับ Mud bath นะคะ Mud bath ก็คือการพอกดินโคลนเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ มาดูบรรยากาศยามบ่ายของเมืองนี้กันนะคะ ระยะทางมาที่นี่ก็ประมาณ 20กว่ากิโลนะคะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน The Beach Villa Nanitos พอดีตอนพี่มาเป็นช่วงหน้าหนาว น้ำก็จะเย็นนะคะทุกคน แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นค่ะ ซานเปโดรเป็นเมืองเล็กๆในเขตมูเซียนะคะ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศสเปน เทศบาลตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของมูเซียติดกับจังหวัดอาริกันเต้นะคะ ไปเดินเล่นกันค่ะ มีต้นปาล์มเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าน้องสายพันธุ์อะไรนะคะ มีผู้คนมาเดินเล่นอยู่แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะในช่วงบ่าย ทะเลเขาสีฟ้าสวยมากเลยนะคะทุกคน พื้นทรายละเอียดแต่ไม่สีขาวนะคะ มีพันธุ์คล้ายๆอินทผลัมค่ะทุกคน เจออยู่ต้นหนึ่งมีลูกนะคะ ถนนหลายๆที่ก็จะปลูกไปด้วยต้นปาล์มหลากหลายพันธุ์นะคะ บางที่ก็จะเป็นอินทผลัมนะคะทุกคน ที่เห็นไกลๆขาวๆเล็กๆนั่นก็เป็นเรือนะคะทุกคน อากาศเย็นไม่มีคนมาเล่นน้ำทะเลเลยค่ะทุกคน ส่วนมากคิดว่าน่าจะเป็นช่วงฤดูร้อนมากกว่า คนมาเล่นน้ำทะเลกันเยอะ แล้วก็มาพอกดินโคลนด้วยค่ะทุกคน อีกด้านหนึ่งจะเป็นการพอกดินโคลนนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า Mud bath นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ ตอนนี้ก็เดินเล่นชมวิวไปก่อนนะคะ ยังมีแสงแดดรำไรอยู่ อากาศก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ หมดแดดเมื่อไหร่ก็หนาวค่ะทุกคน เอาเสื้อแขนยาวมาตัวเดียว หลังๆก็ต้องบริจาคให้คนอ้วนนะคะ คนอ้วนแต่หนาวค่ะ ทางเดินด้านนี้อีกฝั่งหนึ่งทะเล อีกฝั่งหนึ่งเป็นบ่อเกลือนะคะทุกคน ที่เห็นอยู่ด้านนี้ก็คือบ่อเกลือนะคะ น้ำเค็มมากเลยค่ะทุกคน ที่นี่แหละที่เขาพอกดินโคลนกันค่ะทุกคน ชาวสเปนถือว่าการพอกดินโคลนทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ คนที่มีสุขภาพไม่ดีเกี่ยวกับแข้งปวดขาปวดเข่า เกี่ยวกับผิวก็จะนิยมมาพอกดินกันนะคะ หลายๆคนก็พาน้องแมวน้องหมามาเดินเล่นกันนะคะ ที่นี่ไม่มีหมาจรจัดหรือแมวจรจัดนะคะทุกคน หมาที่เห็นแมวที่เห็นเขามีเจ้าของกันทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนกลางวันเขาก็จะพามาเดินเล่นกันค่ะทุกคน เห็นพี่ถอดออกไม่มีเสื้อแขนยาวแบบนี้ ไม่ใช่ไม่หนาวนะคะ หนาวนะคะ แต่ทนได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดินโคลนกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง มาแล้วถึงอากาศจะหนาว น้ำจะเย็นแค่ไหน เราก็ต้องสัมผัสนะคะทุกคน ไม่งั้นไปไม่ถึงที่ค่ะ ดินโคลนเขาละเอียดนะคะ เป็นสีดำ ไม่น่าล่ะ เขาถึงเอามาพอกตัวพอกหน้ากันนะคะ ทำให้ผิวสวยสุขภาพดี แถมอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ เสียดายตอนมาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะ พวกกระป๋องหรือว่าถังน้ำ หลังจากเราล้างเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ามือนุ่มนิ่มมากขึ้นเลยนะคะ แต่มีกลิ่นสาบโคลนนะคะทุกคน ต้องไปล้างน้ำที่บ้านอีก 2-3 รอบค่ะ เดินเล่นกันค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะกลับบ้าน แนะนำว่าถ้าอยากมาพอกโคลนแล้วก็เล่นน้ำทะเลให้มาในช่วงซัมเมอร์นะคะ น่าจะสนุก แล้วก็คนเยอะด้วยค่ะ แต่ที่นี่เขาไม่ให้เราไปล้างตัวในน้ำทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถึงเวลาต้องกลับแล้วค่ะทุกคน See you again นะคะ บ๊ายบาย